สวัสดีอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ออกมาเล่นหมายวิหารแดง หมายนี้บ้านเก่าของเจ้ายอดเพชรนะครับ
จะมาตามเอา พ่อมัน
<laughs> มากับอาจารย์วิวนะครับวันนี้ เป็นไงนะมั่งอาจารย์วิว เอาตัวไหนออกนะครับ
วันนี้เอานก ใหม่ออกมา
อืม
ครั้งแรกครั้งแรก นี่ครั้งแรก ตัวนี้ ลุ้นให้ขันก็พอ
เจ้าคุณแสน ผมก็เอาเจ้าหมื่นเพชรมานะครับวันนี้ จะมีผลงานหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปติดตามชมกันนะครับ
จะแห้วกลับบ้านหรือเปล่า
โอกาสสูงนะ หมายถึงในนกเหนียวฮะ แต่นกป่าเขาล้มดี มาแล้วครับเช้านี้ เจ้าหมื่นเพชรจัดแต้มแล้วครับ เหยียบตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> ลายสวยมากเลย
อืม
เป็นไงพี่วิวใช้ได้ไหมนกป่า
ลายแน่น
ดูลายนกป่ากันใกล้ๆครับ ซูมไกลไปหน่อย นกป่าบินไปเหยียบตอนไหนไม่รู้
ก็ว่าทำไมมันเงียบจังเลยเนาะ
หมื่นเพชรมีผลงานแล้วนะครับ
ไอ้สองกุกเนี่ยเลย
อืมไอ้ลองปลุก ตีไปไรแล้วนะ
ตัวเสียงเรียกกันเหรอ
อืม โอ้โห ไม่รอด เสียงห้องเดียวเนาะ
อืม
อื้อหือ โยนเสียงใหญ่ครูเสียงเล็ก เนี่ยตรงนี้ผมขึ้นเสานี้ดีกว่า อือฮึ คืบเดียวพอ
นะหมาป่ามันดุดีเนาะ
อืม โดดดีที่ไหน ดีดดีดดีด
มันดีด ไม่ใช่บินข้ามไปตีตัวนู้นนี่นะ <laughs> เฮ้ยเสียงเล็กตรงไหนอีกตัวหนึ่ง
ไอเสียงเล็กนี่น่าตาม
เฮ้ยมันตื่นอะไร ฮะ
จะออกไปตีเขาว่าสิ อือหือ ตับ ตับ มาอีกแล้ว โอ้โหแล้วเป็นสองชานนะพี่เอ้ย เรียบร้อย
ไอเสียงเล็กนะ
อืม โอ้โห นกปลายังคู stop แล้วเดินไปเก็บแล้ว ไอ้นี่ไหม เสียนหมิวแต้มแรกมาแล้วครับ ไอตัวที่อยากได้ไม่เหยียบ ไอตัวมาทีหลังเหยียบก่อน
เสียงมันจี๊ดดีนะตัวนี้
ไอ้ดูดูลายหน่อยดูลายหน่อยหน้าหน้าเลี้ยงนะ โอ้โหลายสวย
มีแต่ลายสวยๆ
เออนกป่าทางนี้ลายสวย เดี๋ยวเก็บนกจะขึ้นใหม่นะครับ เผื่ออีกตัวจะมาเหยียบ
ถุง
ทุ่งยางเหรอพี่
ไอเสียงใหญ่เลยนะ
อย่าฟาวเด้ออย่าฟาวเด้อฟังเสียงก่อน เออไอตัวเสียงใหญ่นี่วะ เรียบร้อย ช็อตข้างคอแบบนี้นาน มานเกิน เป็นเนียนหัวควายเนี่ย
<laughs> เอ้ยไอเสียงใหญ่
อาจจะใช่มันน่าจะบินกลับมา แต้มสองเสาเดิมครับโอ้โห
มาจัด
มานจัดเลยพเนียดหัวควายนี่มานจริงอะ <laughs> นกป่าเสียงใหญ่สองกุกนะครับ
เอ้ยมันเรียกดีนะ ที่เป็นเสียงเล็กนะ
เอานกป่ามาชมหน่อยน่าเลี้ยงเมา
โอ้มีแต่สวยๆว่ะ เนาะ
นกป่าแต่ละตัวโซนนี้ น่าเก็บทุกตัวครับแต่ไม่มีกรงเลี้ยงแล้ว
ได้ยินเสียงคล้ายๆ
ไม่ยอมกลับบ้านมีคนไม่อยากกลับบ้านนะครับ กลับบ้านได้แล้วหกโมงแล้วครับ จบที่วันนี้ก็ปิดสกอร์ไปที่สามแต้มนะครับ พี่วิวก็ กดมาสอง ผมได้แต้มเดียวนะครับ นกป่านี้ สายๆมานี้เล่นยากมากเลย คันก็ไม่คัน ใช่ไหมพี่วิว
สายมาไม่เงียบหมด
เออ เอาคู่หน่อยคู่หน่อย สัมภาษณ์นกต่อหน่อยเป็นไงวันนี้ เอาไม่อยากคุยกับเราซะแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ